สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ Pop Off Patriot นะครับ วันนี้นะฮะ เราจะมาทำ reaction กับ Cosmic Girls WJSN หรือว่า 우주소녀 นั่นเองนะจ๊ะ ก็ไม่ว่าจะชื่ออะไรนะฮะ ก็ถือว่าเป็น territory ใหม่ที่ ไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงแรกที่ได้ฟังก็คือเป็น comeback ที่แล้วเนี่ยแหละ อีรูดีอีรูดีลาแบบแบบแบบ คือร้องยังไงนะ อีริลูอีลูดีอีลูลีอีลูลี ขอโทษทุกๆคนด้วยนะฮะ เพราะว่าอันนี้คือแบบเออไม่คุ้นเคยจริงจัง รู้จักคนเดียวหนึ่งคนที่รู้จักในวงก็คือยูยอนจอง เพราะว่าตาม ไอ โอ ไอ มาก่อน ส่วนคนอื่นๆก็ต้องบอกตามตรงว่าจำไม่ได้เลยจ้าว่าใครเป็นใครอะไรบ้าง มีดาวอนใช่จำดาวอนได้ เฮ้ยมีดีมีอีกคนนึงอ่ะที่จำได้อ่ะ anyway นะฮะ เราไปศึกษา member กันก่อนดีกว่า ก็
Okay.
ขอขอแบบว่าให้ผ่านตาก่อนละกันว่ามีใครบ้างได้แล้วจ้ะก็คือว่าคนแรกก็คือ Exy เป็น leader main rapper vocalist โอเค ขอจำหน้าแป๊บ คนที่สองซอล่าอืม lead vocalist หนึ่งเก้าเก้าสี่ โอเคซอล่าต่อไปเป็นชวนยี่ เอ่อ Korean name คือโอซอนอีชวนยี่ลองลองต้องทำชื่อไหนอะชวนยี่โอเคชวนอีนะน่าจะใช่โบนาสวยมาก คนนี้สวยมากโบนา สวยอะ lead dancer lead rapper vocalist visual visual ต่อไปเป็นซูบินนะฮะ ซูบินนี่ก็เป็น main vocalist โอเค ซูบินทุกคนผมม้าหมดเลยอะทำไงดีอะคนต่อไปลูดา รูดา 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 เฮ้ย คนนี้ทำไมรูปนี้หน้าคล้ายๆแบบซากุระนิดนึง lead rapper vocalist นี่ไงดาวอนมาแล้ว เราจำดาวอนได้ โอเค main vocalist ก็เลยจำได้ <laughs> ต่อไปนะฮะ อึนซอ อึนซอ ผมไม้แกว่า มาโปร่งกันกับทุกคนเลยอะอึนซอ ทุกคนถ้าเราจำไม่ได้อย่าว่ากันนะ ต่อไปนะฮะ <laughs> ผมหน้ามาโปร่งอีกแล้วเฮ้ยแต่คนนี้สวยมาก ตาสวยมาก คนนี้ตาโตมาก ตาสวยมาก ชื่อซองโซ เราจะจำเป็นแบบออกเสียงเกาหลีนะ ถ้าจำออกเสียงจีนนี่ก็คือตายอะต่อไปมีกี้มีกี้นะจ๊ะ คนนี้ก็สวย คนนี้ดูแซ่บอะดูแบบมีความเซ็กซี่ในตัว ต่อไปเป็นยอรึม ยอรึม ชื่อพอจำยอรึม ยอรึมเป็น lead rapper vocalist เก้าเก้าเก้า ดายอง ดายอเฮ้ยดารัมก็สวยนะ lead vocalist โอเค แล้วก็ยอนจองจะไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่ายอนจองเป็นยังไง โอเคนะฮะ ประมาณนี้ก็คือจำได้แค่ <laughs> ยอนจองกับดาวอนเหมือนเดิม มิกกี้ แล้วก็โบนา โบนาที่สวยๆ ยอลืมมาจำชื่อยอลืมได้แต่ขอจำหน้าอีกรอบเพราะชอบชื่อยอลืมมาก โอเค เราจะไปดู MV กันเลยดีกว่ารอบนี้เขากลับมากับเพลงที่ชื่อว่า Butterfly นะฮะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงจะติดหูเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่า Butterfly ฮะป่ะสามสองหนึ่งเฮ้ย สวยมาก คนนี้คือโบนาปะนะ โบลา โบนา โบนา เฮ้ย สวยมาก สวยมาก สวยทั้งคนสวยทั้งฉากอ่ะ เฮ้ย คนใครอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะ ลืมแล้วว่า เฮ้ยไม่สวยอย่างเงี้ย ดาวอน ชัวชัวอ๋อยอนจอง สวยมากอ่ะ คนนี้ใช่ ใช่ปะใช่เอ่อโบนาปะถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าเกิดไม่ใช่หรือว่าใช่ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อย สวยมาก โอ้ my god เหมือนจะได้เมน
Okay.
<laughs> อ่ะฟังต่อดีกว่า โอ้ไม่กล้าพูดชื่อแล้วอะกลัวผิด เพลงแบบชวนฝันมากอะโอ้โหสวยกันหมดเลยอะสวยมาก slow-mo โอ้เฮ้ยท่อนแรปดีอะท่อนแรปดีอะภาพสวยจังเลยอะ เอ็ม วี เนี้ยมันแบบชวนฝันอะถ้าเต้นก็แบบดูเป็น Butterfly คนนี้ก็สวยอะคนนี้ใครอะผมแดง ว้าว โอ้ยช็อตนี้สวย โอ้เฮ้ยท่าเต้นแซ่บมาก กราฟิกดีเนาะโอ้ยฉากสวยมาก เฮ้ยเขาถ่ายสวยมากเลยอ่ะ เอ็ม วี โคตรสวย โอ้ my god มุมกล้องดีมาก เฮ้ย เฮ้ยช็อตนี้ดีอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะ Butterfly ของ Cosmic Girls หรือว่า 우주소녀 นั่นเองนะฮะ มันเหนือความคาดหมาย เพราะว่าไม่มีความคาดหมายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับวงนี้เท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเซอร์ไพรส์กับช็อตทุกช็อตฉากทุกฉากสวยมากทุกคนสวยแบบ สวยอะไม่ว่าใครจะเดินออกมาเป็นซีนของใครก็คือ
Okay.
cinematography หรือว่า props ในฉาก การจับองค์ประกอบของภาพนะฮะ เรื่องของเอ่อ art direction คือดูดีมากอะกราฟงกราฟิกสวยมาก แล้วมัน mood and tone มันชวนฝันเข้ากับเพลงมาก โดนโบนา น่าจะใช่แหละ โบนา สวยมาก คือโดนตกทุกช็อตที่ออกมาคือแบบสวยเลยขนาดนี้ คิดยังไงบ้างครับกับ comeback ครั้งนี้ของ WJSN ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันมาบอกกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะให้ทำคลิปอะไรหรือว่า react กับเพลงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้นะจ๊ะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เรามาเจอกันบ่อยๆเลยสำหรับเดือนนี้นะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย